สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาพี่น้อง ยามเช้าๆ เนาะจ้ะ ยามเช้าๆ ผู้ข้าวเขาเจ้าที่ดำก่อนนั่นแหละ เห็นบ่พี่น้อง เขียวๆ อ่อนนะ เขาเจ้าดำก่อนเฮาประมาณ 3-4 มื้อนี่แหละ แล้วเฮามาดำ พอแล้วลงไปเฮากะเขียวคือกัน ข้าวเฮากะ มื้อคืนนี้ฝนตกเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตกกะตกบ่แฮงปานใด แต่กะ
สบายดีพี่น้อง
แล้วแต่เจ้าแหละ แม่น้ำบ่ได้กินนำ
อยากกระต้มกิน จะห่อเถอะ บ่ได้กินนำเลย
กินแซ่บเราอิ่มแล้ว น้องเนยยังบ่ทันได้ขึ้นมา ก็ก่อนกินข้าวก่อน ก่อนสิลงอัน
ลงลกกา
ลงลกกามื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ดำนาเนาะจ้ะ เป็นมื้ออื่นเนาะ จั่งสิได้ดำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตักเลย ตักใส่ถ้วยนั่นแหละ
ฮะ
ต้มก็ต้ม เอาน้ำใส่อีกค่ะ สิต้มสามนะ เอาบ่ได้ฮู้เมื่อว่าซั่นน้องอีทนะ ฝนฟ้าแตกปังปังพี่น้องเอ้ย ตื่นติ บ่แล้วคือลุกมา เอ้า ฝนตกได้ว่าซั่น ว่าย่านเธอฝันนะ เธอก็เลยลุกมาเว้า <laughs> แม่นดอก <laughs> เธอคิดว่าเธอฝันผู้เดียว มื้อเช้าเธอมา เธอตื่นกะมาเปิดเบิ่งฝนบ่ตก เพิ่นว่า มันตกได้พี่น้องเด้ น้ำหงทางเห็นบ่
หลังเลยเด้อ
ถือว่าแถวหน้านี่ก็แห้งเติบเนาะดาว
แห้งกว่าแถวบ้าน
แห้งกว่าแถวบ้านอีก
แต่ขาสามแยกมา
ยังกินแน่เนาะ อันนี้ก็ต้มมาม่า ต้มไก่ และแกงอ่อมกบน้อยเมื่อคืนนี่แหละ ไปจ้า ใส่กระตุกมากิน คันสิกินแล้วก็ฟ้าวลง ถาน้องหลีก่อนก็ได้ มื้อนี้บ่รีบปานใดพี่น้อง บ่ฟ้าวปานใด บ่ได้ดำนา ยังมีเวลาอยู่ เฮาก็ น้ำเฮาก็ได้เพิ่มขึ้นอีกจักหน่อย ข้าวเฮาก็พอดีดำ พอดีอันเกี่ยวงาน เอาจองไว้ตีร้อย จิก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 ลงไปตัวเทิงนี่นะ เออ ถูกค่ะ ตกแล้วนะ อันแจ่วมันน่ะใส่จักห่อก็ได้ แจ่วมันใส่โลดนะ
แต่สอง
มันเป็นน้ำหนามันเลยเออน้ำหนาผสมเนาะ แจ่วก็ใส่ ทีแรกก็ไว้กินกับบักขามก็ได้พี่บ้า
ใส่สองก็ได้
<laughs> ใส่กระช่องอะไรล่ะ
เออหน้ามันเลย
แกงหน่อไม้ ไก่น่ะเอาออกมาโลด
นี่
ใส่ถ้วย
ยัง
ยังให้เสร็จมันสุกๆก่อน จิกลงจิกลงอัน ปิ้นกลับด้านเนาะ
ลวกมาม่าแล้วไป
หญ้าเขียวอ่อนเลยยามมื้อเช้า ปลูกตะกร้าเฮาก็เขียวงามมันทุ่ม หญ้าเปิดน้ำ สูงเฮาเปียกคักๆก็เปียกกะลี
เยอะเลย มันก็รีเลยมันหลายอันเลยแล้ว
ฝนตกนี่ต้นไม้หญ้าเขียวงามเลยถ้าฝนบ่ตกน่ะโอ้ย
ทีก็ต้องลืมทำทุกข์เขามา เป็นสิตกแก
มาจ้ะพี่น้อง
เมื่อมาเอ้าฝนสิมาได้นี่ว่ะ
ต้มไก่ แกงหน่อไม้อันเก่า
อันนี้เอาไปไว้ในซ่านนั่น
อ่อมกบน้อย อ่อมกบ
พอไม่ได้เอาทีละเด้อ
บ่แม่นกบน้อยหรอกพี่น้อง
เอา
แม่นพ่อแล้วปะจ๊ะ มาม่าเขานั่น มานั่งดีดนั่น
ไหน
นั่งรถนั่งข้างในจ้ะ นั่งข้างในแล้วเออ มาเลยกินข้าวพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวนำกัน
กินข้าวพี่น้องปั้นข้าวเช้า
หลีกระต้มมาม่า มากินข้าวก็ห้าม พอมีแห้งโอ้ ทำก่อน
ต่างเด้อจะขึ้นวัดเลย
ฝนตกนี่นะ
เครื่องน้อยเดียวก็เป็นเลย
ลองเข้าข้างใน
แต่เขาบ่
นี่ค่ะ
ห้องก็จะเพิ่มกินเลยมันเย็นก่อน
สวัสดีพี่น้อง
ไอ้บ่กินน้ำบ่มาอันแบง
กินแล้ว กินข้าวกินน้ำ ก็แล้ว แล้ว
พี่เอามาพี่จะเรามากินตกนะฮะ
ก็ ฮะ
ไปเมื่อคืน
ไม่ใช่แล้วก็ กระตุกถุงนั่นดีค่ะ
เคยนะไป
น่าจะชิงมันหักฟัง อาจเป็นในสวน
บอกก็จะจูงงัวมา แต่ละมื้อจูงตามทางมายามแลง
งัวไผ
แล้วเขาก็เปิด
จักโตน่ะ
ตัวสองตัวเนี่ย
อืม จะซื้องัวเพราะ
บ่ฮู้จะจูงมา ไปก็ลูก
จะที่บ่มีแล้ว ซื้อใหม่หมดแล้ว
กินเลยเขากิน
กินข้าวมันอยากแล้วบ่
มันคือปั่นเขาอะ
โอ้ยเป็นหวัดเลยเด้อ เห็นแต่ดีเป็นแต่ที่
มันนอนหน้าคือมันเป็นหวัด
มันคาบ่มันคาดีอะ
มันกลายเป็นหวัดบ่
มันสีเก่าเด้อ เก่าคือกันเลยอยู่เลย จะได้ปีนี่ก็ มันเป็นพวก ใหม่
ข้าวเช้าที่สุดมื้อนี้
โอ้ เคยแล้วบัดนี้
มันกินมันเมื่อย มันบ่ได้เผ็ดมาม่า
มาคืออะไร
น้ำใส่เนาะ มันปรุงมันบ่หลาย
เผ็ดนั่น นมกุ๊กจะเป็นอะไร
ทำไมมาหูเนาะ อุ่นใหม่
อืม
มาให้พอท่านได้ตื่นทุกพอ
ไป แล้วมันตื่นมา
มันยังนอนอยู่
อย่าเพิ่งผสมฟองกัน
น่ะเดี๋ยวได้กูค่ะ ลูกปนงมาเน่งเขาแต่เพิ่น ขึ้นมา
โอ้ฝนตก
เนี่ย ที่ท้องที่ซ้ำแหละ
ไก่ทั้งคันเนาะ นอนจนถึงจะได้แจ้ง
อืม
ป้าเหลือจะไม่มาอาบไม่มาอาบ
อืมไปกึ่งกับ
เอาไปเอาแกงไปดิ
ไปกินบ่เบิดซ้ำ
ห่อหนึ่งกินมาเบิด
อืม
แกงซุกกันได้เนาะ แกงจริงกันเด้อ อิ่มอ่ะ
อืม
เอาแกงซุกนั่น
แกงจริง อย่าบอกแกงจริง นายแสกนะ
มันแตงซุกหั่นเด้
ก็ไปกินได้เลย
นี่แม่
ล่าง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 
มันทะละบ่น่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะคุณเถาค่ายประกวดนะ
หน่วยละเศร้าบ่
เขาหาหรอก
อืม
เขาหาหรอก
5 บาทจะพันละ8,000เลย
10
10เลย อืม
11ละ 11ละ
นี่คือซื้อนมวันลุกติ ใช้เงินจีบนะหาพัน
1 บาท
มันคือหายหก
หันค่าใหญ่เขาไล่เท่าไหร่หรอ
หายหก
อืม มันค่าใหญ่นะ จะหวานอยู่นะหวานอยู่แห้งเป็นไง แห้งไป กินอยู่
แกงไห่เลยจ้ะ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอามีให้ทีหลัง หรือกัดกินหรือเปล่า
อืม น้ำแข็ง
โอ้โอ้โอ้ มันลื่นค่ะ
กินนะครับ
อิ่มไหม
มีคำ พอนี่ไอ้
โตแล้วเดิน อยาก
ก็จะมี
น้ำแข็งกันเนาะ
หวานอยู่ หวานหมดแห้ง ไม่ลงมา มีน้องเช้ายังไม่เห็นหน้าเลยเนาะ ไปสิมืออะไรวะ
สวัสดีพี่น้อง
เบิดแบบนั้น เดี๋ยวก็ไว้กินอีกที กินข้าวร้านก่อน
จะเย็นไหวบ่
ก็อื่นแล้วเนาะเอาไว้เถอะ
มันบ่ได้ผูเลยนี่
จะไปโทษลูก
ไปกินหรอ
ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว
สบายดี
สบายดีพี่น้อง